ดวงความรักคนโสดวันจันทร์นะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคนโสดวันจันทร์ความรักความรู้สึกของคนวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง คุณเหมือนปิ๊งปิ๊งใครเลยอ่ะ ปิ๊งปิ๊งใครหรือรู้สึกชอบใคร รู้สึกว่าตัวเองช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์อยากจะมีความรักที่สวยงาม อยากจะมีความรักที่แบบสุขสดใส มีความ happy ในตัวเองเนาะแล้วก็เหมือนพร้อมที่จะถ้าเรามีความรักครั้งใหม่สำหรับคนโสดนะคะ ฉันจะทำมันให้ดี ฉันรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้ว พร้อมรับกับความรักครั้งใหม่ดีๆนะที่สวยงาม แต่ว่าช่วงนี้มองใครหรือเจอใครหรือถ้าจะได้พูดจาคุยกับใครเนี่ย ก็ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปข้างหน้าเท่าไหร่ ถ้ามีคนรู้จักหรือแบบมองใครอยู่นะคะอาจจะแบบเหมือนชื่นชมเหมือน จะเริ่มคุยกับใครก็หายไป เริ่มคุยกับใครก็หายไป ความสัมพันธ์ยังไม่ได้แบบว่าดูกระเตื้องขึ้น เป็นลักษณะเผื่อเลือกอยู่นะสำหรับคนโสดดูไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่าอาจจะเดินทางอะไรเงี้ย เดินทางแล้วก็ไปเจอความรักก็ได้นะ หรือว่าเจอคนในเครื่องแบบคนทางไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะสำหรับคนวันจันทร์ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะคลิก หรือแบบปิ๊งปังได้เจอใครแบบที่เราอยากจะได้แบบเต็มที่ก็ยังเป็นความรู้สึกว่า ก็ยินดีนะพร้อมที่จะมีความรักใหม่ แต่คนที่เราเจอหรือสถานการณ์หรือความเป็นไปมันก็ยังไม่ได้แบบมา fulfill อะมาแบบโอ้ มันใช่แล้วคนนี้อะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้น มันยังเป็นความรู้สึกอึดอัดอยู่ แล้วก็แบ่งรับเป็นแบ่งสู้กับสถานการณ์ หรือคนที่เราเล็งๆอยู่นะคะ ยังทรงๆยังไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะอาทิตย์